สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นไฟล์ภาพนะคะ หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ อันนี้คือประมวลผลภายใน 1 สัปดาห์นะคะ ที่เรามีการซื้อขายกันที่ร้านนะคะ แต่เนี้ยคือส่วนหนึ่งเพราะว่าหนูอ่านใน TikTok และใน TikTok อ่ะมันทำได้แบบสั้นๆนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาซื้อของที่ร้าน ใครที่จะสนใจนะคะ ซื้อขายหรือว่าเอาของมาส่งนะคะ ที่ร้านรับเสมอเลยนะคะ หรือจะโทรติดต่อหนูได้ที่ 0991905951 หนูเล็กนะคะ หรือว่า ID Line ตัว N 3 ตัวแล้วก็ตัว P 7 ตัวนะคะ ติดติดกันเลย อันนี้คือ ID Line หนู หรือว่าจะติดต่อที่ Facebook Khun Nooleksiriwatree นะคะ สามารถติดต่อได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถสั่งของหนูได้เลย แต่ว่าจะต้องชำระเงินค่าสินค้าเนี่ยเต็มจำนวนก่อนนะคะ แต่ว่าค่าส่งสามารถชำระปลายทางได้เลย ไม่ต้องกลัวหนูโกงนะคะ เพราะว่าไม่โกงใครอยู่แล้วจ้า หนูมีตัวตนจริงนะคะ